Hello เย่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  ดีมากๆเลย ตรงอื่นๆเนี่ยจะต้องเป็นการจองเพื่อแบบว่าแย่งชิงให้เราได้เข้ามานั่งทานอาหารนะครับ เราเดินทาง สาม ชั่วโมงจากกรุงเทพนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Gallery เขาใหญ่นะครับ นี่ก็วันนี้เป็นอยู่เป็นห้อง three bedroom นะครับ ก็จะเป็นห้องนอนแรกนะครับที่อยู่ทางนี้ ส่วนอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ติดกันเลยนะครับน่าเป็นห้องนอนเล็กสองอันนะครับ ก่อนจะไปดูห้องอันสุดท้ายเนี่ย เราจะพาไปดูอ่างจากุซซี่กันก่อนนะครับ ทุกคนวิวแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับตรงนี้คืออ่างจากุซซี่นะครับ แล้วก็ตามมาเลยนะครับ ฝั่งนี้เราจะพาไปดูห้องนอนสุดท้ายที่เป็นห้องนอนใหญ่สุดกันนะครับทุกคน มีทีวีอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ และนี่ก็คือห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ วิวแบบว่าสวยสุดเลยนะครับทุกคน โอ้ โอ้คูกา Hello Kuka, what are you doing? Do you want to give me that? Hey, hey. Poo poo, what is poo poo? What is poo poo? สำหรับคนที่สนใจสามารถพายเรือคายักอยู่ท่ามกลางภูเขาแบบนี้ได้นะครับ วิวแบบสวยมากๆเลย And right now we have Mister Pineapple with us. It's Mister Pineapple น้องคูก้า น้องคูก้า Kuka, look who is in the water.
ป้าไปแล้ว
Kuka, bye bye.
กูก้า bye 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 กูกู
Kuka, have fun.
เอาเอามานี่กูก้า bye bye กูกูก่อน
Kuka, have fun. I will wait over here.
ป้าไทยให้กูกูถ่ายรูปหน่อยหมุนให้ทำไมกู bye bye แล้ว bye bye ให้กูกัน bye bye
Yeah, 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 yeah.
เย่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 
<laughs>
ก็ถ่ายวิดีโอนะ
Mm.
เย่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 
Yeah, yeah, yeah.
เย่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 
Kuka, let's go for one last, one last time.
Bye bye กูกู
Kuka, go one last time. Yay, one more. Mister Pineapple is swimming. Oh, Kuka want a paddleboard? Kuka want a paddleboard. Here, you can have the paddleboard.
Watch out Kuka can't go going down Kuka can't going down
Ooh.
โอ้นวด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 สองมือสองมือนวดนวดนวดอะไรนวดนวดนวด
Kuka, can you massage my feet? <laughs> Ah, ah. Ah. Who is having fun in the jacuzzi? Wow.
เขาบอกว่าลูกค้าพูดบ่อยมากเลยเข้าผับเหมือนเข้าผับ
อืม
คือถ้าแก๊งอย่างเงี้ยคือแก๊งเข้าผับ
อันนี้เหรออ๋อหันด้านนี้
ใช่ หันด้านนี้เพราะอย่างเงี้ยส่วนใหญ่อ่ะคือถูถูมือไง
อ๋อโอเค
ส่วนใหญ่เข้ามือแล้ว
<laughs>
พี่ไม่เคยเข้านะเขาว่ากันว่า
เรามาอยู่กันที่ Lacol Garden นะครับ ซึ่งพอเข้ามาเขาก็จะให้เป็นสแตมป์แบบนี้นะครับ ที่นี่ก็จะมีเป็นโดมอันนั้นนะครับ ทุกคนไกลๆตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันตรงนั้นนะครับ บริเวณรอบๆก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปเต็มเลยนะครับ เหมาะกับการเอาไปลง ไอ จี มากๆ ฝั่งนู้นก็มีประดับไฟด้วยนะ สวยมากๆเลย ตรงกลางก็จะมีเป็นแบบโรงละครให้เรานั่งดูหนังบน bean bag นะครับ ดีมากๆเลย ตัวโดมกระจกใสนะครับ จะอยู่ในบริเวณร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารฝรั่ง แล้วก็เราสามารถเข้ามานั่งถ่ายรูปได้นะครับ ในโดมแรก แล้วก็โดมอื่นๆเนี่ยจะต้องเป็นการจองเพื่อแบบว่าแย่งชิงให้เราได้เข้ามานั่งทานอาหารนะครับ แต่โดมแรกคือสามารถมานั่งถ่ายได้เลยแบบนี้นะครับ ไอเบริโก Pork Chop นะครับ คูกา
โชโชโช โชเออ
คูกา do it like this
โชเออ
คูกาอ่า
นี่โชโช
โอ้
โชโช
สนุกสนุก
เออ นี่ไงโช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 เออ
ปล่อยพอคืนนะให้มันเดินเหรอ
พอแล้วพอแล้ว อืม ร้อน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 เออ เออร้อนร้อนร้อน
นอกจากโซนร้านอาหารแล้วก็มีเป็นมัชเมลโล่ให้เอามาปิ้งได้ด้วยนะครับ เรากลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการจบทริปวันแรกแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย